สำหรับการเลือกแก้วมังกรเลือกเอากิ่งที่เคยติดผลมาแล้ว วิธีการทำนะครับกิ่งแก้วมังกรเราจะตัดให้เป็นท่อนนะครับใช้คัตเตอร์เนี่ยเฉือนส่วนที่เป็นใบออกในถุงเพาะเนี่ยเราจะใส่ดินเข้าไปครึ่งหนึ่งเอากิ่งของแก้วมังกรเนี่ยมาชำได้เลยต่อจากนั้นเราก็เติมดินเข้าไปให้เต็มถุงเราก็จะกระแทกให้เขาแน่นนิดนึงกันไม่ให้กิ่งโยกชำไว้ประมาณ สี่สิบห้า วันเนี่ยเขาก็จะมีกิ่งใหม่แตกขึ้นมาวิธีการชำแก้วมังกรด้วยวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์แก้วมังกรด้วยการชำกิ่ง โดยปกติแล้วนะครับการขยายพันธุ์แก้วมังกรเพื่อที่จะปลูกไว้รับประทานเองเนี่ยจะนิยมทำการขยายพันธุ์โดยการชำกิ่งนะครับยกเว้นคนที่ต้องการพัฒนาสายพันธุ์ของแก้วมังกรเพื่อที่จะต้องการพันธุ์ใหม่นะครับเป็นสายพันธุ์ใหม่เนี่ยจะใช้วิธีการผสมเกสรแล้วใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ ข้อดีของการชำกิ่งนะครับสำหรับแก้วมังกรเนี่ยก็คือหนึ่งเราสามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็ได้จำนวนที่ค่อนข้างที่จะมากข้อสองเลยก็คือเราได้แก้วมังกรตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการข้อที่สามก็คือสามารถที่จะทำได้ง่าย ข้อที่สี่ก็คือหลังจากที่เราขยายพันธุ์โดยการชำแล้วเวลาที่เรานำไปปลูกก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้เร็ว สำหรับการเลือกแก้วมังกรนะครับกิ่งของแก้วมังกรเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์เราจะเลือกเอากิ่งที่เคยติดผลมาแล้วนะครับก็คือกิ่งนี้เนี่ยเคยติดผลมาแล้วสองผลทีนี้เราจะเอากิ่งนี้ไปชำเพื่อที่จะขยายพันธุ์ไว้ปลูกต่อไปนะครับในการตัดกิ่งพันธุ์เนี่ยเราจะตัดสุดข้อป้องเลยนะครับ ก็คือลักษณะของข้อป้องนะครับตัวนี้ความยาวนะครับนี่ก็คือหนึ่งข้อป้องเราก็จะตัดให้สุดเลยวันนี้เราจะใช้กิ่งนี้นะครับ สำหรับแก้วมังกรนะครับการเลือกเอากิ่งที่ติดผลแล้วเนี่ยไปขยายพันธุ์เพื่อที่จะปลูกต่อก็มีเหตุผลที่ว่ากิ่งที่เคยติดผลแล้วเขาก็จะติดผลจะเป็นรุ่นลูกรุ่นต่อไปที่เราจะเอาไปปลูกเขาก็ยังจะติดผลอยู่ส่วนกิ่งที่ไม่ติดผลเลยเนี่ยการจะไปติดผลต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือเราจะมีกิ่งแก้วมังกรนะครับที่เราจะเอามาขยายแล้วก็จะมีถุงสำหรับเพาะกล้าไม้นะครับเป็นถุงขนาดสามคูณแปดก็มีคัตเตอร์นะครับมีกรรไกรตัดกิ่งแล้วก็มีสารเร่งรากตัวนี้จะช่วยให้รากงอกเร็วขึ้นนะครับสุดท้ายเลยก็คือดินปลูกนะครับ สำหรับสารเร่งรากนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเราไม่ใช้ก็ได้นะครับยังไงแก้วมังกรก็งอกเหมือนเดิมแต่ถ้ามีนะครับแล้วก็เอามาใช้ จะทำให้เขางอกได้เร็วขึ้นนะครับ วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราต้องมาเตรียมกิ่งสำหรับกิ่งแก้วมังกรเราจะตัดตัดเตรียมกิ่งนะครับตัดให้เป็นท่อนนะครับโดยการนับจากตรงที่มีหนามนะครับตรงที่มีหนามนี้เขาเรียกว่าซอกใบสำหรับซอกใบนะครับเราจะใช้ท่อนหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ ห้าถึงหก ซอกใบเพราะว่าส่วนนี้ส่วนที่เป็นซอกใบเนี่ยต้นใหม่กิ่งใหม่เขาจะงอกขึ้นมานะครับ เราก็นับเลยครับเรานับด้านเดียว ห้าถึงหก ซอกใบนะครับนับแล้วเราก็ตัดตัวนี้เราก็จะนับเหมือนเดิมนะครับโดยนับมา ห้าถึงหก ซอกใบเหมือนเดิมแล้วก็ตัดอีกทีนะครับตัวนี้เราก็จะได้เป็นท่อนเป็นท่อนแล้วนะครับเมื่อเราตัดเป็นท่อนเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยเฉือนส่วนที่เป็นใบออกนะครับ ส่วนที่เป็นใบก็คือส่วนนี้นะครับเราก็จะเฉือนออก นะครับเฉือนลงไปให้ถึงตัวที่เป็นลำต้นนะครับเฉือนทั้งสามด้านเลยนะครับนี่นะครับรากเขาก็จะมางอกส่วนนี้นะครับก็คือส่วนของลำต้นนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นไม้มีแก่นแข็งนะครับ
หลังจากที่ เฉือนนะครับ
หลังจากที่เราเตรียมกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับจะมาเตรียมถุงเพาะนะครับเพื่อที่จะเพาะต่อเลยนะครับในถุงเพาะเนี่ย เราจะใส่ดินเข้าไปนะครับตัวตัวที่เป็นดินปลูกนะครับเราจะใส่เข้าไปประมาณ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของถุงนะครับหลังจากที่เราเตรียม ดินใส่ถุงเพาะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอากิ่งของแก้วมังกรเนี่ยมาชำได้เลยนะครับแล้วก็จะเอากิ่งแก้วมังกรเนี่ยเสียบลงตรงกลางให้เขาอยู่ตรงกลางถุงแล้วก็กดลงไปนิดนึงนะครับตรงที่รอยที่เรารอยที่เราเฉือนเนี่ยให้จมลงไป ต่อจากนั้นเราก็เติมดินเข้าไปให้เต็มถุงนะครับเมื่อเติมดินเต็มถุงแล้วนะครับเราก็จะกระแทกให้เขาแน่นนิดนึงกันไม่ให้กิ่งโยกนะครับ ถ้าเกิดกิ่งโยกเนี่ยก็คือรากเขาจะงอกได้ช้าขึ้นนะครับครับสำหรับวิธีชำแก้วมังกร ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ การเก็บเข้าไปไว้ในเรือนเพาะชำแล้วก็รดน้ำเป็นปกตินะครับรอให้เขามีรากที่สมบูรณ์แล้วก็แตกกิ่งใหม่ถึงจะนำไปปลูกได้นะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับช่วงที่เราชำใหม่ๆเนี่ยเราก็จะรดน้ำนะครับเก็บเข้าในเรือนเพาะชำแล้วก็รดน้ำเป็นปกติหลังจากที่เราชำไปแล้วเนี่ย จะใช้เวลาอีกประมาณสี่สิบห้าวันนะครับรากเขาจะสมบูรณ์แล้วก็จะแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาเราถึงจะสามารถนำไปปลูกได้ สำหรับวิธีการสังเกตนะครับหลังจากที่เราชำไว้ประมาณสี่สิบห้าวันเนี่ยเขาก็จะมีกิ่งใหม่แตกขึ้นมานะครับกิ่งใหม่จะจะแตกออกตามซอกใบนะครับตรงนี้นะครับเป็นตาของกิ่งเขาก็จะแตกมาบริเวณนี้ซึ่งเราก็สามารถที่จะ นำไปปลูกได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับการแตกกิ่งใหม่ของแก้วมังกรที่เรามาชำตัวที่เราชำไปเนี่ยเราจะเรียกว่าตอปกติแล้วเขาจะแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาตอละไม่เกินสองกิ่งนะครับอาจจะได้หนึ่งกิ่งหรือสองกิ่งนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับหากท่านมีแก้วมังกรอยู่แล้วต้องการที่จะขยายพันธุ์ไว้ปลูกเพิ่มก็สามารถที่จะนำวิธีการชำแบบนี้ไปใช้ได้นะครับเพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยจะมีแมลงศัตรูพืชนะครับเราจึงไม่ได้พึ่งสารเคมีแล้วก็ประโยชน์ของแก้วมังกรก็มีอยู่หลายประการนะครับสำหรับวิธีการขยายพันธุ์แก้วมังกรด้วยการชำถือว่าเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ง่ายหากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ต้องการที่จะขยายพันธุ์แก้วมังกรนะครับลองเอาไปปรับใช้นะครับวิธีการชำแก้วมังกรด้วยวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ